สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเตรียมดินปลูกต้นไม้กันนะคะ <laughs> ตอนแรกนะคะ เราก็ขุดหลุมทีละหลุมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้พบกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องดินเนาะว่าทำไมเราต้องทำดินก่อนปลูกต้นไม้นะคะ โอเคมาถึงแล้ว
ต้นไม้อะไร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่กบของเรานั่นเอง
อืม
โอ้โหทำอะไรนะ
อืม จะปลูกไอ้ ไอ้อะไรนะ
ต้นไม้ดอกไม้
คุณนายตื่นสาย
อ๋อ จะปลูกต้นไม้หรือคุณนายตื่นสาย
อืม
พี่กบก็เอาอะไรนะดินใช่ไหมเนี่ย
อืมดินปลูกต้นไม้เดี๋ยวเอามาอีกไม่พอ
ดินปลูกต้นไม้นะคะ นี่นะคะ เป็นหน้าตาที่เป็นสีสีน้ำตาลเข้มนะคะ เป็นดินที่ทำเตรียมไว้สำหรับต้นไม้หรือดอกไม้นั่นเองนะคะทำให้ดอกไม้ดูสดใสนะก่อนที่เราจะปลูกต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะสอบถาม
เราจะปลูกตรงนี้เพื่อเสริมเสริมป่า
อ๋อจะเสริมป่าด้วยนะคะ ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวไปหาพี่กบก่อน สวัสดีค่ะพี่กบ <laughs> อันนี้เราลงดินก่อนใช่ไหมคะ
ครับ ผสมดินก่อนนะเพราะไอ้ตรงนี้มันเป็นดินก้นก้นบ่อมันไม่ค่อยมีธาตุอาหารเราก็ต้องใช้
เออผสมดิน
เนี่ยใช้ใช้ตัวนี้ เนี่ยดินดินปลูกต้นไม้เนี่ยดินปลูกต้นไม้นะมันเหมือนปุ๋ยเลยนะเพราะว่าดินที่ปลูกต้นไม้เนี่ยเรา
อันนี้
อ่ามีการทำอย่างดีแล้วครับก็คือธาตุอาหารครบเลยนะเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
ไม่ใช่ปุ๋ยแต่ว่าเป็นอาหารดินแต่ว่าเป็นดิน
มันไม่ใช่ปุ๋ยปุ๋ยแต่มันก็คือปุ๋ยในตัวครับ
ปุ๋ยในตัว
เป็นดินที่ไว้สำหรับปลูกต้นไม้สำหรับใครที่ต้องการปลูกต้นไม้แล้วก็คือบางทีเราไปหาดินบางทีมีแต่แกลบอะไรเงี้ยไม่มีธาตุอาหารเลยครับบางท่านก็อาจจะซื้อแต่แกลบนะครับซื้อแต่
อืม
ไม่มีธาตุอาหารแต่อันนี้คือดินปลูกต้นไม้จริงๆฮะมี
ค่ะ
มีปุ๋ยมีอะไรผสมอยู่ในนี้ครบเลย
ขอขอดูสีใกล้ๆนิดนึงโอ้โห
เนี่ยฮะเนี่ยฮะเนี่ยครับ
โอ้สวยมากเลยนะคะมันมีดินปลูกต้นไม้ด้วยเนาะ
อ่ามัน
โอ้โหเพิ่งจะรู้นะเนี่ย
ใช่ มันเป็นมันเป็น คือสำหรับใครที่ปลูกต้นไม้ไม่งามไม่ขึ้นไม่งอกอะไรต่างๆไม่สวยเนี่ยเพราะว่าเรื่องดินนะสำคัญแล้วเราก็ไปซื้อดินที่เขาขายกันนะเจ็ดถุงร้อยห้าถุงร้อยหกถุงร้อยแต่ว่าดินนั้นนะที่เราซื้อมาบางทีไม่มีส่วนผสมอะไรเลยนะ อันนี้คือมีปุ๋ยมีอะไรนะครบอยู่ในนี้เลยนะครับ
อืม น่ากินมากเลย <laughs>
<laughs> น่ากินนะ
อืม ขนาดเป็นปุ๋ยอาหารพืช แล้วก็ปุ๋ยปลูกต้นไม้นี่แหละ โอ้โห เป็นดินที่แบบสวยงามมากเลยนะคะ
อืม อืม
โอ้โห ได้ความรู้เพิ่มอีกแล้วนะคะ
เนี่ยเราก็ใส่ต้นไม้ ที่ปลูก
หนึ่งหลุม สองหลุม สามหลุม สี่หลุม ห้าหลุมนะคะ วันนี้เราก็จะมาปลูกดอกไม้คุณนายตื่นสาย
อืมคุณนายตื่นสาย
นั่นเองนะคะโอ้โห
อืม อันนี้ถือโอกาสใส่ต้นไม้ไม้นี้ด้วยเลย
บรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ขอบคุณฝากกดติดตามกดไลค์หัวใจให้ด้วยนะคะ ท่านใดที่กำลังปลูกต้นไม้หรือดอกไม้นะคะ ก็ลองดูข้อมูลได้นะคะ เผื่อมี คลิปดีๆมานำเสนอเนาะว่าวันนี้เราจะปลูกผักปลูกต้นไม้ นะคะเราต้องใช้ดินแบบไหนเนาะบางคนก็อาจจะเป็นมือใหม่นะคะ ก็สามารถเข้ามารับชมด้วยกันได้นะคะ เดี๋ยวมีเดี๋ยวปลูกดอกไม้สวยๆขึ้นมาเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมอีกรอบนึงนะคะ
ติดตามนะฮะ
ให้ติดตามกันนะคะ
เนี่ย อืม
การจะปลูกต้นไม้หรือดอกไม้นะคะ เราก็ต้องดูดิน เตรียมพร้อมนะคะ ว่าดินแบบไหนที่เหมาะกับต้นไม้เนาะ เราก็เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะที่เหมาะกับต้นไม้ดอกไม้นะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จิ๋วก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะคะ หรือจะคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะใต้คลิปเนาะ เดี๋ยวจะปลูกดอกไม้ไว้ให้สวยๆไว้ชมกันอีกรอบนึงนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปปลูกดอกไม้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ